อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  ยายกะกางสะดุ้งแล้วแล้ว โอ้กางโดนพอสมควร เรียบร้อยแล้วยายสิไป ลองตึกเบิ่งบัดนี้ ปลาเริ่มเข้ามาในสะดุ้งแล้วพี่น้อง ปลาเลี้ยงก็เอายากยากเด้ ยกเบิ่งก่อนว่าสิได้บ่ อุ้ยอุ้ย อุ้ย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  อุ้ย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 ตายตายตาย มึนมึนมึน อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย มาตึกปลาไปปล่อยก็ได้ซ้ำนี่แหละพี่น้อง ยาย ส่วนมากก็เป็นปลานิ่น บ้านสิเป็นปลาตะเพียนบ่แมน มีแต่ปลานิ่นมาถึกสะดุ้งยายได้สิเทใส่คุไปปล่อย อุ้ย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  ปลาเข่าพี่น้อง อาหารหลาย อาหารป่าหลายก็เลยจะเอาปล่อยปลาซุ่มเทิงมาปล่อย เป็นเข่า ปลานิ่นเพิ่นมักกินเข่า บ่ตายป้าปล่อยไว้ไว้ ได้มาหลายเติบ ตึกสะดุ้งบาทหนึ่ง ยกเทื่อเดียว ไปเลย อาหารหลาย อยู่ทางใต้ น้องทางใต้น้องทางลุม มีเข่า อยู่สาเทิงบ่ใครมีเข่า หลังจากที่เอาปลาไปปล่อยแล้ว ตึกปลานิ่นไปปล่อย ปลานิ่นปลาตะเพียน เอาไปปล่อยลงหน้า ลงหน้าปังจังสิพี่น้อง ยายก็เลยสิพามา หาเบิงเห็ดยูคา เพราะว่ามันแดด ฝนตกใส่แล้วก็แดด แต่เก่ามันเคยออกขั้นเป็นลักษณะนั้น สองเบิงว่าสิมีบ่ ย่างหามากับมาพอดอกหนึ่ง ดอกบักใหญ่ ใหญ่คักใหญ่แน่ เห็ดยูคาใหญ่คักใหญ่แน่ ได้ดอกแรกแหกมัน อืม มีเห็ดสองสามดอกที่นี่พอเก็บ ถ่ายให้เบิ่งซะก่อน อุ้ยจักอีหยังกินเพิ่นบัดนี้ เก็บเห็ดยูคายายก็ได้เท่านี้ล่ะ เพราะว่าอยู่เห็ดก็บ่ทันได้ใหญ่ ถ้ามาเบิ่งมื้ออื่นว่าสิใหญ่พอเก็บบ่ วันนี้ยายก็สิไปหาเก็บเห็ด ผึ้งท่ามหรือว่าเห็ดตับเต่าก่อนบัดนี้ เห็ดอันนี้ก็ได้ส่ำนี้ ไปไปลุ้นนำกันยายอันสิพาไปเบิ่งเห็ดผึ้งท่ามก่อนว่าสิเกิดบ่ บ่ได้ไปเบิ่งหลายอาทิตย์แล้ว